เย้ยไอ้ไหลกี่คลิปกี่ไลฟ์ จำได้ไหมล่ะ โอ้ยไอ้ไหลมึงอย่าร้องไห้นะทั้งแม่นอกไส้มึงทั้งมึงไอ้ไหลอย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ อย่าดัดนิสัย จะต้องไปก้มเก็บสบู่นู่นนี่นั่น กูยังไม่เห็นไอ้ไหลร้องเลยนะ ไอ้ไหลมันยังไม่ร้องไห้เลย แต่มึง เรื่องมันยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยแค่มันอยู่ในโรงพัก มึงก็ร้องไห้แล้ว สุดท้ายก็โทษแม่ สุดท้ายก็โทษแม่ว่าเนี่ยเสื่อมศรัทธาในตัว บุพการี ที่พาไอ้ไหลไปแจ้งความ ไม่ใช่มึงเหรอมึงฟ้องตรงเลยนะ มึงควรคิดก่อนว่าใครเริ่มก่อน ถ้ามึงไม่ไปฟ้องตรงไอ้ไหลอาจจะไม่ได้เลยนะค่าแพะเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ถามเลยว่า แพะอยู่ไหน แพะอยู่ไหนณตอนนี้ อาจ คนที่รับซื้อ ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะ รับซื้อของโจรหรือเปล่า คิดให้ดีนะตาเป็ดจะทำคนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า ไม่ต้องอ้างมาต้องมาอ้างหรอกว่า แม่พาไอ้ไหลไป แจ้งความ ถ้าฟังดีๆนะไอ้ไหลพาไป แม่ขับรถไม่เป็นหรอก นะถ้าตอบแบบตอแหลเหมือนมึงอ่ะ มึงแทนกี่ครั้งมึงหัวเราะเยาะไอ้ไหลกี่ครั้งมึงเอาไอ้ไหลไปเย้ยกี่ครั้งกัน ในไลฟ์ของพวกมึงอ่ะทั้งแม่นอกไส้ทั้งตัวมึงเอง ใครเริ่มก่อนล่ะ ไอ้ไหลมันแค่อยากได้ค่าแพะคืน แค่นั้นเอง แล้วถ้าเป็นไปตามที่มึงพูด ในไลฟ์ มึงบอกว่าไอ้ไหลเอาแพะไปฝากเขาไม่ได้ถามหรอกว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ค่านู่นนี่นะสุดท้ายคือเขาจะถามว่า แพะอยู่ไหน แพะอยู่ไหนถ้ามึงเลี้ยงไม่ได้ทำไมมึงไม่คืนไอ้ไหลล่ะ จริงไหม แต่ไอ้ไหลมันมีทุกอย่างไง ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ อดีตผัวมึงอะ ไปเอา มันก็ไปดูแล มาเอาทีละ2 ตัว3 ตัว มาเอาจาก ฟาร์มมันน่ะ จากคอกของมันน่ะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญมึงก็ออกมายอมรับในไลฟ์เองว่า มึงขาย มึงรับเลี้ยงมึงขาย แล้วที่มึงบอกว่ามึงเสื่อมศรัทธาในตัวแม่ แล้วสิ่งที่มึงทำอ่ะคือการศรัทธาเหรอ มึงโทรไปบอกเป็ดอีเหลืองว่าพ่อเนี่ยกระทืบแม่นู่นนี่นั่นทั้งๆที่มันไม่มีความจริงเลย เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อประจานเหรอ ประจานนั่นคือประจานพ่อประจานแม่ตัวเอง นั่นคือสิ่งที่มึงศรัทธาเหรอ จริงไหมที่กูพูดเนี่ย ถ้ามันไม่จริง มึงควรบอกควรสั่งให้พวกเขาหยุด ถ้ามึงยังศรัทธายังเคารพของไอความเป็นแม่ ความเป็นบุพการีมอยู่มึงควรพูดในไลฟ์ว่าขอร้องทุกคนถ้าจะด่าอีกระต่วยด่าไอ้ไหลด่าไปเลย พูด วิจารณ์ไปเลย ขอร้องว่าอย่าเอาบุพการี มาละเลงเล่น นั่นคือสิ่งที่มึงควรทำ ควรพูดแต่สิ่งที่มึง แต่สิ่งเหล่านี้มึงไม่พูดมึงไม่ทำเพราะว่ามึงชอบ นี่เหรอสิ่งที่มึงบอกว่า มึงสิ้นศรัทธาในวันนี้ จริงไหม แล้วที่ผ่านมาคือมึงศรัทธาใช่ไหม มึงศรัทธาใช่ไหมที่เป็ดอีเหลืองด่าแม่มึง อีนั่นอีนี่จิกหัวด่าจิกหัวด่า มึงศรัทธาเหรอ มึงถึงไปขีดเส้นใต้ให้เขา ขอบคุณ เวลาที่ด่าต้นตระกูลเนี่ยเอาต้นตระกูลมาเปรียบเทียบต่ำสถุนแบบนี้เนี่ยมึงชอบเหรอ นี่เหรอคือสิ่งที่มึงศรัทธาที่เขาด่าต้นตระกูลด่าพ่อด่าแม่เนี่ย กี่ครั้งกันแล้ว แล้วสิ่งที่ไอ้ไหลทำ มันก็เป็นเพราะมึงทำมันก่อน มึงฟ้องตรงไอ้ไหลแจ้งความดำเนินคดี1 2 3ไปเรื่อยๆ จริงไหม แล้วสิ่งสำคัญนะ ตับเป็ดอีเหลือง คิดว่าไอ้ไหลเนี่ยใจดีไหม แต่สำหรับกูคิดว่าไอ้ไหลใจดีนะเมื่อวานนี้ มันไม่แจ้งความไปเลย เพราะว่ารู้เนี่ยเห็นคลิปแล้วเนี่ย เขาบอกเลยว่ามันมีหลักฐานชัดเจนว่าเนี่ยคือการขโมย เอาไปขาย จริงไหมถ้าขโมยขึ้นบ้านเนี่ยเหมือนกัน มันต้องจับเลยนะ ถ้าแจ้งความวันนั้น ถ้าแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ต้องตามไอ้ไหลมาเลยนะ รู้จักไหมบ้านผู้หญิงคนนี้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 ถึงไอ้ไหลบอกว่าไม่รู้จักเจ้าหน้าที่ก็จะต้อง ตามสืบตามจับ ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่ไอ้ไหลไปแจ้งความเนี่ยว่าขโมยแพะ ขโมยของมันไปขายลักทรัพย์อะ ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ของมันไปขายเนี่ย กูอาจจะพูดผิดนะแต่ว่าแม่มึงน่าจะอธิบายได้ดีนะตับเป็ด ว่าการขโมยเนี่ยมันต้องจับได้เลย ไม่ต้องรอหมายศาล จริงไหม เป็ดอีเหลือง ถือว่าไอ้ไหลมันยังใจดีกับมึงโคตรโคตรเลยที่มันลงบันทึกประจำวันรอแจ้ง รอดำเนินคดีรอแจ้งจับมึงอะรอแจ้งความ ให้โอกาสมึงเนี่ย ถือว่ามันยังใจดีไม่เหมือนมึงมึงใจดำมากเลยนะ มึงฟ้องตรง แต่สิ่งที่มึงต้องไปอธิบายคือมันจริงไหมแพะมันอยู่ไหน จริงไหม มันถือว่า สำหรับกูนะที่ไปด้วยกูว่ามันยังใจดีอยู่